มังกรดำในตาแดง Red Eye Black Dragon ในภาค Duel Monster กับภาค GX บทบาทที่น่าสนใจเป็นอย่างไรไปฟังคลิปนี้กันฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องยูกิโอในวันนี้นะครับ ก็มาอีกแล้วครับผมกับบทบาทของ Red Eye Black Dragon ในภาค Duel Monster แล้วก็ภาค GX ตอนแรกโปรเจกต์นี้คิดว่า เฮ้ยทำ Psycho Shocker เสร็จแล้วทำ Black Magician Girl นะ แล้วก็เหลือ Black Magician อีกสักตัวหนึ่งก็คงจะพอแล้วมั้งเอ้ยแต่ว่าทำไปทำมารู้สึกสนุกนะครับ แล้วก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์ถึงเหมือนกันนะครับว่าอยากดูพวกแบบแนวๆเนี้ย S card ของพวกตัวละครหลักอะไรแบบนี้ทำแนวนี้ได้ก็อยากให้ทำนะอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะตอบสนองให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เริ่มที่ Red Eye Black Dragon ตัวนี้นี่เองครับผม ซึ่งพอจะทำตัวอื่นปุ๊บแม่งข้าม Black Magician ไปก่อนเลยนะ Black Magician เดี๋ยวมาแน่นอนนะครับ อันนั้นเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะ อันเนี้ยเรามาพูดถึง S card ของเพื่อนรักของพระเอกกันก่อนนะครับ นั่นก็คือของโจโนจิก็คือ Red Eye Black Dragon ทำด้วยเกณฑ์การคัดเลือกเช่นเดิมนะครับ จะเอาบทบาทที่ผมรู้สึกว่าสำคัญแล้วก็เล่าได้มาพูดคุยให้กับทุกคนฟัง ไอ้บทบาทแวบๆแวบๆอะไรพวกนี้ก็จะพยายามข้ามไปหรืออาจจะแบบมีแต่แตะให้เล็กๆน้อยๆนะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปฟังคลิปนี้กันนะครับผมใครสนใจ chapter ไหนกดดู chapter นู้น chapter นี้ก่อนได้เลยนะครับผมใส่เป็น time stamp ไว้ให้แล้วแต่จะเป็นพระคุณมากถ้าเกิดว่าดูครบทุก chapter นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมมาเปิดกันที่ Duelist Kingdom เลยนะฮะที่ Duelist Kingdom นะครับก็ต้องบอกว่าโจโนจิไม่ได้เป็นเจ้าของ Red Eye มาตั้งแต่แรกครับผมคนที่เป็นเจ้าของ Red Eye ที่แท้จริงนั่นก็คือไดโนเสาร์ริวสกิรองแชมป์ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเขาชื่อไดโนเสาร์เนาะเออก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าใช้พวกมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์เป็นหลักแต่ทีนี้ความน่าสนใจก็คือมีเอามอนสเตอร์ที่เป็นเผ่ามังกรมาต่อสู้บ้างอะไรบ้างนะครับและแน่นอนว่าการต่อสู้ครั้งนั้นที่สู้กับโจโนจิไดโนเสาร์ริวสกิเขาก็ได้มีการเอา Red Eye ออกมาใช้เพื่อที่จะเผด็จศึกโจโนจิครับโดยที่ว่าตัวของเขาเนี่ยสู้กับโจโนจิเพราะเขาต้องการไปสู้กับไมซึ่งตัวโจโนจิถ้าเทียบลำดับกับไดโนเสาร์ริวสกิแล้วถือว่ากระจอกมากนะครับริวสกิมันก็คิดอย่างนั้นแหละมันก็คิดว่าจะเอาชนะโจโนจิได้ง่ายๆนะแต่ว่าก็ลำบากอยู่เยอะนะครับจนกระทั่งว่าต้องเจอกับไอ้ Red Eye Black Dragon นี่แหละแล้วความปากดีของริวสกิก็ทำให้เขาต้องเสีย Red Eye ไปนะครับคือเขาเนี่ยรู้ว่าโจโนจิไม่รู้เอฟเฟกที่แท้จริงของจอมเวทกาลเวลาครับจอมเวทกาลเวลาเนี่ยเดิมทีโจโนจิคิดว่าใช้อัญเชิญมังกรพันปีอย่างเดียวใช่ไหมแต่ความจริงเอฟเฟกของมันสามารถใช้ทำลายมอนสเตอร์อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับเออแล้วทีนี้ตัวริวสกิเขาก็เลยเดิมพันว่าโจโนจิถ้าฉันชนะแล้วก็ขอจอมเวทกาลเวลาของนายแต่ถ้านายชนะฉันได้แล้วก็ฉันจะให้การ์ด Red Eye ของฉันไปเลย you know อ่าและทีนี้โจโนจิก็คิดในใจเลยว่าเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าเอาการ์ดที่สำคัญระดับ Red Eye อย่างนี้ที่เป็นโคตรมหา rare card มาแลกใช่ไหมมันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่ๆโจโนจิก็บอกว่าได้งั้นเรามาเดิมพันกันและฉันขอใช้เอฟเฟกของจอมเวทกาลเวลาเลยซึ่งเอฟเฟกก็สามารถใช้ได้ผลนะครับคือเสี่ยงดวงออกมาถูกโป๊ะเขาให้เอฟเฟกทำงานทำให้ Red Eye โดนกระแสแห่งเวลาเข้าเล่นงานทำให้ตัว Red Eye ก็กลายเป็นฟอสซิลในพริบตาไปเลยครับซึ่งพอ Red Eye ที่กลายเป็นหินตุมตำตุมตำลงไปปุ๊บเนี่ยริวสกิก็ life point กลายเป็นศูนย์แล้วก็ต้องเสีย Red Eye ให้กับโจโนจิไปนั่นเองครับ ซึ่งริวซากิมันบอกเลยนะครับว่า Red Eye เนี่ยเป็นการ์ดที่ตัวของเขาเองทุ่มเททรัพย์สินทั้งหมดทั้งมวลเพื่อที่จะเอามาครอบครองให้ได้ แล้วก็ต้องมาสูญเสียให้กับเพื่อนรักของพระเอกอย่างนี้นะก็ถือว่าเป็นเพราะความปากดีของตัวเองนั่นแหละครับเพราะว่าโจโนจิมันก็ไม่เคยคิดที่จะพูดว่าเฮ้ยถ้าฉันชนะขอ Red Eye นะแต่ริวซากิเป็นคนพูดเองนะครับก็เลยสูญเสียไปด้วยประการฉะนี้ แต่ทีนี้ตัวโจโนจิที่ได้ Red Eye มานะครับก็ได้มีการเอาไปปะทะกับ Blue Eye ด้วยนะคือเอาไปสู้กับไคบะครับผมตอนนั้นไคบะก็คือเดินทางมาที่ Duelist Kingdom ใช่ไหมหลังจากที่เดินทางมาปุ๊บก็ได้มีการประคารมเล็กน้อยว่าโจโนจิ Duelist ฝีมือระดับนายมาเข้าแข่งขัน Duelist Kingdom แบบนี้หมายความว่าการแข่งขันครั้งนี้มาตรฐานมันก็คงจะต่ำมากเลยสินะซึ่งพูดดูถูกกันไปนะครับแล้วโจโนจิก็เลยท้าไคบะสู้พอดีเลยว่าจะได้ทดสอบ Duel Disk ที่เขาพัฒนามาเพื่อจะเอาไปต่อสู้กับเปกาซัสนะซึ่งในรอบนั้นนะครับโจโนจิก็คือยับแม่ยับครับผม <laughs> คือแบบโดนมอนสเตอร์ของไคบะนะครับตอนนั้นมีแค่มิโนเคนทารอสตัวเดียวก็สามารถกดดันโจโนจิได้เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าตอนท้ายโจโนจิก็เอา Red Eye ออกมาเลยนี่พอเอา Red Eye ออกมาปุ๊บก็สามารถจัดการกับมอนสเตอร์ของไคบะไปได้ซึ่งไคบะเองก็ยังมีไพ่ตายเป็น Blue Eye Blue Eye ปะทะ Red Eye นะครับก็ทำให้ Blue Eye จัดการ Red Eye ไปแล้วโจโนจิก็พ่ายแพ้ให้กับไคบะในศึกนั้นไปนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงถึงความต่างของพลังเนาะว่าไคบะเนี่ยความจริงแล้วเขาเป็น duelist ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วโจโนจิเนี่ยด้วยความหมั่นไส้ด้วยอะไรก็ตามเขาไปท้าสู้กับไคบะแบบนี้จะโดนจัดการมาแบบนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะหลังจากนั้นตัวโจโนจิก็จะมีการใช้ Red Eye ในศึกของ Duelist Kingdom เนี่ยประมาณนึงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอาไปใช้เป็น Black Demon Dragon ซึ่งตอนใช้ Black Demon Dragon คือตอนสู้กับพี่น้องเขาวงกตนะผมจะชอบมากตรงที่ว่าไออีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมันมีมอนสเตอร์ที่โคตรจะเก่งเลยใช่ไหมพลังโจมตี สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อย่าง Gate Guardian อย่างนี้ตัวของฝั่งยูกิกับโจโนจิที่ tag team กันนะครับยูกิมี Demon แล้วก็โจโนจิมี Red Eye Black Dragon นะครับฟิวชั่นออกมาเนี่ยได้เป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี สามพันสองร้อย ก็จริงนะครับแต่ว่าดูแล้วจะยังไม่พอที่จะใช้ต่อกรกับ Gate Guardian แต่ทีนี้สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่าโจโนจิเนี่ยนอกจากเขาจะได้การ์ด Red Eye มาจากริวสกิเหมือนเขาจะได้การ์ดกรงเล็บมังกรดำมาด้วยครับซึ่งอันนี้มันก็เสริมพลังโจมตีให้กับ Black Demon Dragon เนาะโดยรวมก็คือสามารถจัดการกับ Gate Guardian ของพี่น้องเขาวงกตแล้วก็คว้าชัยชนะมาได้นั่นเองครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีอีกศึกหลักหนึ่งที่โจโนจิเอา Red Eye มาใช้ได้มีประสิทธิภาพ คือการใช้ Red Eye Black Metal Dragon ครับตอนนั้นเป็นการต่อสู้กับบัณฑิตคีสนะครับอ่าซึ่งบัณฑิตคีสก็คือเขาใช้พวกมอนสเตอร์แนวเครื่องจักรด้วยแล้วก็มีการ์ดสุดเด็ดอย่างโซอาแล้วก็สามารถที่จะสวมเกราะ Metal Morph เนาะในการที่จะเสริมพลังให้อย่างนี้แต่โจโนจิก็สามารถที่จะจิกการ์ดใบนั้นมาใช้เป็นของตัวเองได้นะครับแล้วก็ทำให้ Red Eye มีการยกระดับพลังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยกำจัด Revolver Dragon ของบัณฑิตคีสไปได้ใช่ไหมแต่ว่าหลังจากนั้นบัณฑิตคีสเขามีการ์ดที่เหนือไปกว่านั้นครับผมคือ Seven Card ที่เอามาใช้ combo กับตัว Slot Machine ที่มันจะทำให้พลังโจมตีนั้นนะมีโอกาสเหนือไปกว่า Red Eye Black Dragon ได้แล้วบัณฑิตคีสก็มีการใช้การ์ดหัวขโมยนะครับผมจิกการ์ดลุกลับพลิกผันของโจโนจิมาทำให้พลังโจมตีป้องกันสลับกันแล้วทีนี้มอนสเตอร์ของคีสจะมีพลังโจมตีเหนือกว่า Red Eye Black Metal Dragon และแต่ว่าโจโนจิสามารถใช้ Time Machine เอาตัว Red Eye Black Dragon ที่มีพลังโจมตี สาม พันสี่ร้อย นั้นกลับมาแล้วก็โจมตีใส่ Slot Machine ของ Bandit Keith จนสามารถปิดเกมเอาชนะไปได้นั่นเองครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นการต่อสู้กับยูกินะครับซึ่งตอนสู้กับ Bandit Keith เนี่ยมันเหมือนจะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับเป็นรอบที่เหลือสี่คนเนาะแล้วก็พอมาสู้กับยูกิปุ๊บก็โอเคจะใช้ Red Eye ในการที่จะต่อกรกับยูกิโดยที่ว่าตัวของโจโนจิมีหลักคิดที่ดีมากเลยครับเนื่องจากว่ามอนสเตอร์ของยูกิมันเก่งๆทั้งนั้นเลยฉันก็จะต้องใช้การ์ดของฉันในการที่จะขยี้มอนสเตอร์ของนายไปทีละตัวทีละตัวซึ่งโจโนจิก็สามารถ combo นะครับผมใช้การ์ดเอา Demon ของยูกิมาฟิวชั่นกับ Red Eye กลายเป็น Black Demon Dragon ซึ่งก็สามารถที่จะไล่ต้อนยูกิได้นะครับแต่ว่ายูกิก็ใช้ combo พวกแบบว่าเกตอาคมดาวหกแฉกบวกกับเพิ่มพลังโจมตีให้กับ Black Magician เนาะก็จัดการกับ Black Demon Dragon ไปได้และ Black Demon Dragon ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนท้ายเนี่ยยูกินะถ้าเอาความคิดของโจโนจิตอนนั้นนะครับคือโจโนจิคิดว่าตัวเองชนะแล้วเพราะว่าใช้ combo จอมเวทกาลเวลาทำให้ Black Magician ต้องตายไปแล้วก็ให้เป็นมังกรพันปีมาปิดฉากการต่อสู้ครั้งนี้ซึ่งตัวของ Black Magician เดิมทีควรจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของจอมเวทกาลเวลาแต่ว่ามันดันกลายเป็นนักปราชญ์ทมิฬที่ทำให้ยูกิสามารถเอาเวทมนต์มาใช้ซึ่งเวทมนต์ที่ยูกิเลือกตอนนั้นก็จะเป็นชุบชีวิตนะครับเอา Black Demon Dragon ออกมาแล้วก็โจมตีใส่มังกรพันปีตุ้มเข้าไปมังกรพันปีพ่ายแพ้ไปแล้วโจโนจิก็ life point กลายเป็นศูนย์นะครับซึ่งอันนี้ถือเป็นการจบบทบาทหลักๆของ Red Eye ที่อยู่ใน part ของ Duelist Kingdom ไปอะเนาะและทีนี้นะครับเรามาดูกันของ part ในเกม Adventure ของ Big Five กันบ้างครับจะเรียกว่าเป็นบทบาทสั้นๆก็ได้แต่ถือเป็นมอนสเตอร์หลักตัวหนึ่งที่โจโนจิใช้ในการตะลุยด่านนะครับคือไอเกม อาร์ พี จี อันเนี้ย Big Five เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็จะมี last boss เป็น Five God Dragon ซึ่งตอนนั้นโจโนจิกับยูกินะครับเขาก็ทำตามคำขอร้องของโมคุบะเนาะว่าจะเข้าไปช่วยไคบะที่ติดอยู่ในเกมและทีนี้ก็ได้เจอกับไมด้วยโดยระหว่างการเดินทางก็จะต้องใช้มอนสเตอร์อย่างระมัดระวังก็จะมีการใช้ Red Eye Fusion เป็น Black Demon Dragon บวกกับกรงเล็บมังกรดำในการจัดการกับตัว Gate Guardian ที่ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเกม อาร์ พี จี ที่พวก Big Five มันคิดนะครับแม้ว่าจะเป็นเกม Adventure ก็จริงเนาะแต่ว่ามันจะอ้างอิงความเป็น Duel Monster ครับก็เลยจะมีมอนสเตอร์แบบนี้โผล่มาแล้วก็ยูกิกับโจโนจิถ้าเกิดว่าเคยรับมือกับตัวไหนมาแล้วตัวไหนมาแล้วก็จะสามารถใช้วิธีการเดิมในการที่จะจัดการไปได้แบบนี้นะครับแล้ว Red Eye ก็จะไปมีบทเด่นๆอีกทีนึงตอนสู้กับ Five God Dragon นั่นแหละครับคือพื้นที่การต่อสู้กับ Five God Dragon เนี่ย Big Five มันจะบอกว่าเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งมังกรซึ่งเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งมังกรก็คือว่าพวกยูกิจะไม่สามารถใช้มอนสเตอร์เผ่าอื่นได้นะครับตอนนั้นไมเรียกฮาร์ปี้ออกมาก็ไม่ไหวนะครับผมไม่สามารถสู้ในอาณาเขตแห่งนี้ได้แล้วทีนี้ยูกิก็จะมีเรียก Curse of Dragon ออกมาซึ่งตอนนั้นโจโนจิก็เอา Red Eye ออกมาไคบะเอา Blue Eye ออกมายูกิเอา Curse of Dragon แล้วไมก็เอา Harpy Pet Dragon ออกมาปะทะกับ Five God Dragon นะครับซึ่งตัว Five God Dragon เนี่ยมันโจมตีใส่มอนสเตอร์ของพวกยูกิทีละตัวทีละตัวจนร่วงไปนั่นเองครับโจโนจิเองก็ไม่รอดนะครับผมซึ่ง Red Eye ก็ถูกทำลายไปโดยที่ว่าเป็นการทำลายที่ประทับใจนะคือโจโนจิเขาเอา Red Eye เข้ามาเพื่อปกป้องโมคุบะครับโจโนจิก็ได้พ่ายแพ้ไปเนาะและที่เหลือพวกยูกิก็ต้องสานต่อกันนะครับในการที่จะจัดการกับ Five God Dragon นี้ไปให้ได้ และบทบาทของในเกม Big Five ก็จะหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมโผล่มาสองช็อตใหญ่ๆตามที่ผมได้เล่าให้ฟังไป ทีนี้นะครับผมการต่อสู้ใน Battle City อันนี้น่าพูดคุยมากเพราะว่า มันจะเป็นดราม่าระหว่างตัวโจโนจิกับ Red Eye เลยนะครับคือโจโนจินะครับในการที่จะเข้าแข่งขัน Battle City เนี่ยบริษัทไคบะคอร์ปอเรชั่นมีการเก็บข้อมูลของพวก Duelist ต่างๆนานาเลย แล้วก็จะมีการมอบ Duel Disc ให้กับคนที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน Battle City ได้ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็น Duelist ที่มีระดับ ห้า ขึ้นไปนะครับแล้วโจโนจิอยู่ระดับ สอง ครับผมพร้อมกับไคบะเขียนให้น่ารักน่ารักตรงข้อมูล Duelist ว่าไอคนไม่รู้จักตัวเองนะครับอ่ะแล้วทีนี้โจโนจิก็เศร้าเลยว่าไอไคบะมึงมึงอาจทำแบบนี้เลยเหรออ่ะแต่ทีนี้นะครับความซวยหรือความโชคดีก็ไม่รู้ว่าโจโนจิดันไปร้านที่มี spy ของ Rare Hunter อยู่ แล้วไอ้ spy คนนั้นมันก็ดันเห็นว่าฮึมไอโจโนจิคนนี้มันเป็น Duelist ที่ดูกระจอกขนาดนี้นะ แต่ว่ามันมี rare card เป็น Red Eye เลยหรือนี่นะ แล้วทีนี้ไอ้เจ้าของร้านมันก็เลยปรับเลเวลให้กลายเป็น ห้า อ่ะโอเค แล้วทีนี้โจโนจิก็ได้เข้าร่วมจนได้ แล้วในคืนนั้นเลยที่โจโนจิเพิ่งได้ Duelist มา แล้วก็ระหว่างเดินทางกลับจะไปหาชิซุกะจังด้วย เขาก็เจอ Rare Hunter คนหนึ่งดักเล่นงานนะครับ ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเป็นการต่อสู้ด้วยกฎของ Battle City แล้วนะครับ คือจะต้องมีการใช้มอนสเตอร์บูชายัญในการที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ของตัวเองออกมา และในศึกของ Battle City นั่นเป็นครั้งเดียวครับผมที่โจโนจิได้ใช้ Red Eye ครับ คือใช้ Red Eye จัดการกับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งไป แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งครับเขาเป็นผู้ใช้ Exodia ทำให้ต้องพ่ายแพ้ไปนะครับ พอโจโนจิแพ้ปุ๊บก็เสีย Red Eye ให้กับกลุ่ม Rare Hunter ไปอะเนาะ แล้วทีนี้นะครับยูกิก็เป็นคนอาสามาทวง Red Eye คืนให้ โดยจังหวะที่เอาชนะผู้ใช้ Exodia มาได้แล้วนั่นแหละครับยูกิเองก็จะคืนการ์ด Red Eye ให้กับโจโนจิ แต่โจโนจินะครับเขารู้สึกว่าสิ่งที่ยูกิทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะ เป็น duelist ที่แท้จริง ไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้แบบวิธีสกปรกการ์ดปลอมอะไรพวกนี้มาขนาดไหนยูกิก็ต่อสู้แบบซึ่งซึ่งหน้าแล้วก็ชนะได้แบบนี้ ซึ่งแบบนั้นอะแล้วโจโนจิไปรับการ์ด Red Eye คืนมาจากยูกิง่ายๆ Red Eye ก็คงจะไม่ให้อภัยโจโนจินะ ตัวของโจโนจิก็เลยตัดสินใจว่าในการต่อสู้ใน Battle City นี้ฉันจะเป็น Duelist ที่แท้จริงให้ได้ และถ้าฉันถูกยอมรับในฐานะที่เป็น Duelist ที่แท้จริงได้แล้ว ถึงตอนนั้นฉันค่อยเอา Red Eye คืนมาจากนายก็แล้วกันนะยูกิก็เป็นการฝากเอาไว้และยูกิก็เก็บ Red Eye นั้นเป็นอย่างดีเลยครับผมจำได้ว่าตอนทำบทบาท Psycho Shocker ผมพูดประมาณว่าใน Battle City เนี่ยกลายเป็นว่าตัว Psycho Shocker ดูจะเป็นมอนสเตอร์ตัวที่ค่อนข้างจะดีหน่อยสำหรับโจโนจิเนาะในการที่จะต่อสู้กับศัตรูต่างๆนานามากมาย ซึ่งแม้โจโนจิจะไม่ได้ถือครอง Red Eye ใน Battle City นะครับแต่มันก็จะมีบทบาทบางอันที่ผมรู้สึกว่าหยิบยกมาพูดคุยกันได้ เช่นตอนที่โจโนจิถูกมาริควบคุมจิตใจแล้วมาสู้กับยูกิที่ท่าเรือโดมิโนนะครับตอนนั้นมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ยูกิเจ้าของร่างเขาสลับตัวออกมากับอาเทมเนาะแล้วก็ทำการสู้กับโจโนจิพร้อมใช้การ์ด Exchange ในการที่จะแลกการ์ดบนมือกันครับผมซึ่งตอนนั้นนะยูกิเขาใส่ Red Eye ไว้ใน deck ด้วย แล้วตอนนั้นมีบนมือแล้ว แล้วดูซิว่าตอนนี้โจโนจิเขาจะเอา Red Eye ของเขาไปไหม โดยยูกิเขามีความคิดว่าถ้าเกิดว่าจิตวิญญาณในฐานะ Duelist ของโจโนจิคุงยังอยู่เต็มร้อยแล้วก็เขาจะไม่มีวันเอา Red Eye ไป เพราะว่าตอนนี้เป้าหมายของโจโนจิยังไม่ได้เป็นจริง ยังไม่ได้ถูกยอมรับในฐานะ Duelist ที่แท้จริงใช่ไหมซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมโจโนจิไม่ยอมหยิบการ์ด Red Eye จากมือยูกิมา ซึ่งนั่นก็ทำให้มาริหัวเสียไปแล้วทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนั้นเห็น Red Eye อยู่ต่อหน้าแล้วอะแต่โจโนจิดันไม่หยิบ Red Eye ไปอะเนาะแล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยคนที่ใช้ Red Eye ก็จะเป็นยูกิแทนนะครับ Red Eye ออกมาแล้วก็มีการโดนพวกท่าโจมตีของอัศวินร็อกเก็ตเข้าไป Red Eye ที่พลังโจมตีลดเนี่ยเอฟเฟกของภาพที่เราเห็นก็คือว่า Red Eye จะมีอาการบาดเจ็บนะครับและในท้ายที่สุดในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ย Red Eye ก็เรียกว่าเป็นตัวพลิกเกมในการที่จะช่วยทั้งโจโนจิแล้วก็ยูกินะครับเพราะว่ายูกิดั้งเดิมแล้วเขาจะเป็นคนยอมเสียสละก็คือยอมแพ้ไปแล้วก็ให้โจโนจิคุงได้รอดเนาะโดยที่ว่าตอนนั้นเป็นสถานการณ์ที่ว่าโจโนจิใช้ Death Meteor โจมตีเข้ามาแล้วยูกิใช้การ์ดกระจกเงาวิญญาณภูตในการเก็บกักพลังงานเอาไว้แล้วก็จะพูดประมาณสั่งเสียสั่งลาโจโนจิคุงไปเลยอ่าแล้วทีนี้ยูกิก็สั่งให้กระจกนั้นนะยิง Death Meteor ใส่ตัวเองนี่แหละอ่าก็คือ life point กลายเป็นศูนย์ไปซึ่งอันนี้เป็นเอฟเฟกต์เหนือจริงนะครับผมคือ Death Meteor เนี่ยโจโนจิมันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเรายังสามารถออกคำสั่งมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นไปได้นะครับเอฟเฟกต์นี้ไม่น่าจะมีอยู่จริงใช่ไหมแต่มันเกิดขึ้นไปแล้วครับผมคือโจโนจิก็สั่งให้ Red Eye ที่อยู่บน field ของยูกิตอนนั้นน่ะโจมตีใส่โจโนจิทำให้ life point ของโจโนจิก็กลายเป็นศูนย์ด้วยครับแล้วพอ life point ทั้งคู่กลายเป็นศูนย์ปุ๊บก็ต้องรีบเอากุญแจไปไขโซ่ที่คล้องเท้าของทั้งสองคนนั้นไว้นะครับไม่งั้นทั้งสองคนจะจมลงสู่ก้นทะเลนั่นเองครับซึ่งบทบาทของ Red Eye ตัวนี้ก็ผ่านไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยตอน Battle City รอบแปดคนสุดท้ายผ่านไปแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยจะมีศึกของโนอาเข้ามาตอนนั้นผมจะสังเกตได้เหมือนกันนะครับว่าโจโนจิเนี่ยแม้ว่าจะมีการเลือกการ์ดในโลก Virtual ได้ว่าจัดเป็น deck สี่สิบใบของตัวเองเนี่ยแล้วทีนี้เราจะไม่เห็นการปรากฏของ Red Eye เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับเพราะว่าแม้ในศึกนี้จริงๆแล้วเนี่ยโจโนจิเขาก็ตั้งใจอยู่เหมือนเดิมว่าใน Battle City นี้ถ้าเขายังไม่เป็น Duelist ที่แท้จริงเขาจะไม่เอา Red Eye มาใส่ใน deck ของเขาเด็ดขาดนะครับและทีนี้ Red Eye มันจะไปถูกใช้โดยยูกิในรอบรองชนะเลิศที่ยูกิสู้กับไคบะนะตอนนั้นนะครับเป็นช่วงที่ไคบะกำลังจะเผด็จศึกยูกิแล้วนะครับเอา Blue Eye ทั้งสามตัวลุมโจมตีใส่มอนสเตอร์ของยูกิโดยที่ตอนนั้นเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ของขลุ่ยเรียกมังกรเนาะที่ใช้กับ Lord of Dragon เพื่อให้ไคบะเนี่ยอัญเชิญ Blue Eye ออกมาครบสามตัวแล้วทีนี้ไอเอฟเฟกต์ของขลุ่ยเรียกมังกรเนี่ยมันไปส่งผลกับการ์ดบนมือของยูกิด้วยซึ่งยูกิตอนนั้นถือ Red Eye Black Dragon อยู่ก็ไม่คิดว่าใส่เข้ามาใน deck ด้วยนะอ่ะแต่ว่าในเมื่อใส่เข้ามาแล้วปุ๊บก็อัญเชิญ Red Eye ออกมาและทีนี้พอมอนสเตอร์บน field ของยูกิรวมตัวกันก็สามารถที่จะต่อต้านการโจมตีของ Blue Eye ในครั้งนั้นไปได้ครับซึ่งในช่วงที่ยูกิสู้กับไคบะมันก็จะเป็นช่วงที่ว่าโจโนจิพึ่งเพลี่ยงพล้ำจากการต่อสู้กับมาริกมานะครับโดน God Phoenix เข้าไปเนาะแล้วก็จะตายไม่ตายแหละแล้วแล้วทีนี้สติสัมปชัญญะที่มันเลือนลางพอยูกิเรียก Red Eye Black Dragon ออกมาได้ปุ๊บกับทำให้โจโนจินั้นได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วพอในช่วงศึก Battle City ที่จบลงแล้วนะครับยูกิชนะมาริกได้แล้วทุกคนแยกย้ายกันเสร็จแล้วมันจะมีคำพูดที่ว่าโจโนจิกับยูกิคุยกันว่า Battle City ของเรามันยังไม่จบลงนะแล้วทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันในช่วงปิดท้ายของภาคนั้นนั่นเองครับโดยที่ว่าเราไม่เห็นเนื้อหาของการต่อสู้หรอกแต่เข้าใจได้ว่าตอนนั้นน่ะหลังจากผ่านศึกไปโจโนจิก็คงได้รับการ์ด Red Eye คืนมาแล้วเนาะเพราะว่ามันจะมีศึกต่อมาในช่วงของมังกรล้างโลกซึ่งก็เป็นศัตรูคือองค์กรโดมาใช่ไหมตอนนั้นก็คือจะมีการต่อสู้จากพวกตัวละครเก่าๆนะครับอย่างไมอย่างริวสกิอย่างเงี้ยมาท้าสู้กับโจโนจิด้วยแล้วก็จะมีตัวละครใหม่อย่างวารอนที่เป็นศัตรูตัวฉกาจที่โจโนจิต้องต่อกรด้วยนะครับแล้วทีนี้โจโนจิเนี่ยครับก็จะมีการใช้สู้กับริวสกินะอ่าซึ่งตอนสู้กับริวสกิเนี่ยน่าสนใจนะครับตรงที่ว่าโจโนจิไม่ได้สู้กับริวสกิมาตั้งแต่ Duelist Kingdom เลยเนาะและทีนี้โจโนจิครับเขามีการใช้ Red Eye ซึ่งการใช้ Red Eye สู้ครั้งนั้นนะครับริวสกิเนี่ยมันจะคิดว่า Red Eye ผู้หักหลังฉัน Red Eye ทรยศฉันแล้วโจโนจิก็บอกว่าใจเย็นๆริวสกิที่กูได้ Red Eye มาเนี่ยกูได้มาจากกฎที่มึงกับกูยอมรับซึ่งกันและกันนะว่าใครแพ้จะต้องสูญเสีย rare card อันนั้นไปอะไรเงี้ยซึ่งริวสกิมันก็บอกไม่ยังไงก็ไม่ยอมยังไงก็ Red Eye มันก็หักหลังกูกูจะต้องเล่นงานมันให้หนำใจเลยนะซึ่งก็พยายามที่จะใช้มอนสเตอร์ของตัวเองนะครับตอนนั้น S Monster ของริวสกิเนี่ยมันก็เหนือกว่า Red Eye ไปแล้วนะครับนั่นก็คือ Tyrant Dragon ที่จะใช้เผด็จศึกกับโจโนจินั่นเองแต่ทีนี้ตัวโจโนจิก็มี Hellmos นะครับในการที่จะรวมร่างกับ Red Eye ให้กลายเป็น Red Eye Black Dragon Sword เนาะแล้วตอนนั้นก็ไปสวมใส่ให้กับอัศวินผู้กล้าเกียร์ฟีดแล้ว Red Eye Black Dragon Sword ในฐานะการสวมใส่นี้ก็รวมพลังกับเกียร์ฟีดเข้าจัดการกับริวสกิจนชนะมาได้แล้วต่อมาก็จะมีการใช้ตอนสู้กับวารอนกับไมครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าโจโนจิแม่งสุดยอดจริงๆต่อสู้กับวารอนเสร็จปุ๊บต่อสู้กับไมต่อนะครับก็จะมีการใช้แบบว่าพวกการ์ด Red Eye Psycho Shocker เพื่อที่จะต่อกรกับทั้งวารอนกับทั้งไมนะครับซึ่งถ้าเป็นการใช้ Red Eye ปกติผมก็คงจะผ่านไปเร็วๆอยู่หรอกแต่ว่าอยากพูดถึงมอนสเตอร์ตัวหนึ่งครับผมซึ่งชื่อว่า Lord of the Red ครับ Lord of the Red นะครับเป็นการ์ดพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ซึ่งก็เท่ากับ Red Eye ใช่ไหมความน่าสนใจของตัวนี้ก็คือใช้เวทพิธีกรรมในการอัญเชิญออกมา Red Eye Transmigration นะครับทำให้ Lord of the Red อัญเชิญออกมาซึ่งมันไม่ใช่มอนสเตอร์ธรรมดาซะด้วยครับไอวารอนเนี่ยมันใช้การ์ดเกราะสวมติดอยู่กับตัวมันเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโจโนจิก็เอาบ้างเลยครับผมมีการ์ดพวกแบบว่าสวมใส่ติดกับตัวเองด้วยซึ่ง Lord of the Red ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมบางคือแบบเท่าที่ผมอ่านข้อมูลเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าเอ้าโจโนจิใส่คอสเพย์ duel กับวารอนซะแล้วหรือนี่นะ <laughs> ก็จะมีแบบช็อตเด็ดๆตรงนี้ที่ว่าเป็นรูปแบบของเกราะ Red Eye ที่มาสวมกับโจโนจิให้ดูเหมือนเป็นคอสเพย์ได้นะครับซึ่งพอชนะวารอนแล้วก็สู้กับไมตอนที่สู้กับไมเนี่ยโจโนจิต้องพ่ายแพ้ไปเนาะแล้วก็ถูกชิงวิญญาณไปกับเทพโอเลคากอสครับหลังจากนั้นก็บทหายยาวนิดนึงนะครับก็คือหลังจากที่ยูกิจัดการกับดัสได้แล้วเนี่ยโจโนจิกับไคบะก็กลับมาแล้วก็จะมีการใช้พวกแบบมอนสเตอร์ของตัวเองในการต่อสู้กับไอเทพโอเลคากอสเล็กๆน้อยๆครับซึ่งตอนนั้นมอนสเตอร์ของโจโนจิหลายๆตัวนะครับไม่ใช่แค่เรดอายหรอกก็มีหลายตัวที่ออกมาสู้กับเทพโอเลคากอสแต่พลังมันต่างกันเกินไปสู้ไม่ไหวก็บึมบัมบึมบัมกันไปเนาะบทบาทในของภาคศึก duel มังกรล้างโลกก็จะประมาณนี้นะครับส่วนบทที่เหลือใน Duel Monster นะครับจะเป็นบทสั้นๆนะที่ผมรู้สึกว่าเล่าไม่ได้เยอะแต่อย่างที่บอกว่าถ้าแตะได้ก็จะแตะให้นะครับคือเป็นช่วงไคบะกลางปีละไคบะกลางปีเนี่ยมีออกมาต่อสู้กับซีกฟรีดด้วยนะครับตอนสู้กับซีกฟรีดเนี่ยก็คือจะออกมาในช่วงท้ายแต่ความซวยก็คือว่าซีกฟรีดมันเก่งกว่าครับผมซีกฟรีดมันมีบุนฮิลเด้นะครับที่เป็นวาลคิรีที่โคตรเก่งเลยบวกกับว่ามีดาบในตำนานโนทุงสามารถ remove Red Eye Black Dragon ที่โจโนจิอุตส่าห์อัญเชิญออกมาได้เนาะซึ่งพอ remove เสร็จแล้ว Red Eye ดันมาเป็นพลังให้กับตัวของบรุนฮิลเด้ในการเพิ่มพลังจากมอนสเตอร์ที่ถูก remove ออกจากเกมอีกนะครับบทบาทที่สู้กับซีกฟรีดก็จะประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในของภาค Duel ท้าฟาโรนะครับในโลกแห่งความทรงจำก็จะมีช่วงที่ว่ามาต่อสู้กับยูกิแล้วก็ได้มาเจอกับโซกในตอนท้ายซึ่ง Red Eye จะสู้กับโซกมันไม่ได้อยู่แล้วครับผมก็มีปรากฏตัวออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับร่วมสู้กับมาฮาโดอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องโดนโจมตีเละเทะกันไปอีกทีหนึ่งเนาะที่จริงในช่วงของไคบะกลางปีหรือในช่วงโลกแห่งความทรงจำ Duel ท้าฟาโรอะไรแบบนี้ ผมมีความรู้สึกว่าบทบาทโจโนจิมันก็ถูกลดทอนลงมาด้วยแหละนะไม่ใช่แค่บทบาทของ Red Eye หรอกครับบทบาทก็จะเป็นประมาณเท่าที่ผมสามารถเล่าให้ฟังได้แบบเมื่อกี้นะครับผมทีนี้เนี่ยขอแตะให้อีกนิดนึงนะครับในศึกการ duel ที่เราเห็นใน movie ของสายสัมพันธ์ข้ามกาลเวลาคือ Paradox มีการเอา Red Eye Black Dragon มาเป็น Sin Monster ด้วยครับเพราะว่า Paradox เนี่ยเขาจะมีการบอกว่าเขาไปล่าการ์ดที่แข็งแกร่งมาจากแต่ละยุคสมัยเพื่อให้กลายเป็นมอนสเตอร์ Sin แบบนี้ซึ่ง Rainbow Dragon Cyber Dragon เนี่ยพอ get นะครับแต่ว่า Red Eye กับ Blue Eye ที่ออกมาเป็นเวอร์ชัน Sin ตอนนั้นก็งงๆนะครับมีแค่คำพูดจากยูกิที่ก็คุ้นเคยกับไอ้สองตัวนี้ดีนะครับก็แค่พูดว่า Blue Eye กับ Red Eye ก็กลายเป็นมอนสเตอร์ Sin ไปด้วยเหรอเนี่ยก็จะเป็นบทบาทแค่นี้นะครับผมบทบาทโดยรวมของในภาค Duel Monster ก็จะประมาณนี้นะครับคราวนี้เรามาพูดถึงของในภาค GX กันบ้างครับภาค GX นะครับ Red Eye Black Dragon จะกลายเป็น Ace Card ของ Tenjo In Fubuki นะซึ่งก็จะมีการใช้ออกมาในการ duel หลักๆเนี่ยสี่ครั้งด้วยกันนะครับบทบาทก็คือเป็นมอนสเตอร์ตัวเก่งของฟูบุกิแค่นั้นเลยครับผมจะไม่ได้มีดราม่าอะไรเข้มข้นเหมือนกับโจโนจิที่ว่าเฮ้ยเน้นศักดิ์ศรีอ่ะอย่าเพิ่งเอา Red Eye มาตอนนี้ให้ฉันได้เป็น duelist ที่แท้จริงก่อนอะไรแบบนั้นนะครับฟูบุกิจะไม่มีแต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้งานถือว่าเป็นตัว Red Eye ที่มีการอัปเกรดจากตอนใช้ของโจโนจิมาเยอะเลยครับโดยการใช้ครั้งที่หนึ่งเนาะก็คือปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะ Darkness Fubuki ที่สู้กับจูไดอ่าตอนนั้นก็คือจะมี Red Eye Darkness Dragon ออกมาซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของตัว Red Eye ที่โคตรเก่งเลยครับแม้ว่าพลังโจมตีตั้งต้นจะเท่ากันอ่าแต่ว่ามีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีแบบนี้ก็เก่งกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับบวกกับว่าตัวฟุบุกิจะมีการ์ดเวทมนต์ที่เป็นชื่อท่าโจมตีของ Red Eye นะครับกระสุนเพลิงทมิฬซึ่งอันนี้ก็คือสามารถใช้ลด life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ตามพลังโจมตีของ Red Eye นั่นก็คือ สองพันสี่ร้อย กันเนาะๆเลยนะโดยหลังจากสู้กับจูไดไปแล้วนะครับก็ได้มาสู้กับตัวไคเซอร์อีกทีนึงซึ่งตอนนั้นเป็นเฮลไคเซอร์ไปแล้วนะครับซึ่งเรียวเนี่ยเขาเพิ่งได้ deck ด้านมืดของสายไซเบอร์มานะครับแล้วก็เอามาทดลองกับฟูบุกิเลยซึ่งตอนนั้นฟูบุกิเนี่ยเขารู้สึกว่าเรียวกำลังไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบพลังงานแห่งความมืดเพราะฉะนั้นแล้วฉันจะเข้าไปในความมืดกับนายแล้วก็ไขว่คว้าหาทางสว่างออกมาด้วยกันนะเพื่อนรักอ่ะก็สู้กันไปนะครับซึ่งตอนนั้นฟูบุกิก็จะใช้มอนสเตอร์ออกทรงเดิมนะครับที่สู้กับจูไดในรอบแรกนั่นแหละก็คือจะมี Red Eye บ้าง Red Eye Darkness Dragon มีแบบว่าตัวอ่อนมังกรดำอะไรแบบนี้นะครับเอามาไว้ในการอัญเชิญ Red Eye Black Dragon ซึ่งความน่าอนาถของ Red Eye ก็คือว่าถูกใช้เป็นเครื่องสวมใส่ให้กับ Cyber Dark Dragon ซะด้วยนะครับตอนนั้นก็คือแบบ Red Eye Darkness Dragon มันอยู่บนสนามใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้ Red Eye Black Dragon มันอยู่ในสุสานตัว Cyber Dark Dragon มันสามารถดึงมอนสเตอร์มังกรจากในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาได้นะครับตอนนั้นก็เลยไปเพิ่มพลังให้กับ Cyber Dark Dragon บวกกับ combo การเพิ่มพลังของตัว Cyber Dark อีกนะครับพลัง เจ็ดพัน กว่าโจมตีใส่ Red Eye Darkness Dragon ไปจนเละเทะเลยครับแล้วทีนี้ก็เป็นความพ่ายแพ้ของ Darkness Fubuki ไปนั่นเองครับหลังจากนั้นก็จะมีการใช้มาสู้กับจูไดครั้งที่สองนะครับนั่นก็คือเป็นช่วงประมาณซีซั่นสี่นะตอนนั้นก็เริ่มจะหาความจริงกันว่าไอ้ Darkness มันคืออะไรแล้วคุณฟุบุกิเคยไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับมันยังไงเนาะโดยที่ว่าการจะรู้เรื่องนี้ได้ฟุบุกิจะต้องเอาความทรงจำที่เสียไปกลับคืนมา นั่นคือต้องต่อสู้กับจูไดอีกครั้งหนึ่งในฐานะ Darkness นั่นเองครับแล้วพอต่อสู้กันรอบนั้นเราจะได้เห็น Red Eye ที่เหนือไปกว่านั้นด้วยนะนั่นก็คือ Red Eye Darkness Dragon นี่แหละครับที่มีการติด Metal Plus เอาไว้นะครับแล้วฟูบุกิเขาสังเวยตัว Red Eye Darkness Dragon กับ Metal Plus เพื่อเสริมให้กลายเป็น Red Eye ที่มีพลังเหนือกว่าเดิมนั่นก็คือ Red Eye Darkness Metal Dragon นั่นเองครับซึ่งก็เป็นมอนสเตอร์ที่ดูมีความใสปิ้งนะครับผมเหมือนกับการที่ว่าเราสวมอุปกรณ์แบบเกราะเหล็กติดตัวมันไปแล้วก็มีความเงาวับอะไรแบบนี้นะครับและการใช้ Red Eye อีกครั้งหนึ่งของฟูบุกิก็คือตอนสู้กับฟูจิวาระมีเรื่องราวการที่ว่าเด็กนักเรียนหายไปมี Darkness ออกมาอาละวาดหรือเปล่านี่แล้วฟูบุกิก็จะได้เจอกับฟูจิวาระนะครับตอนแรกใส่หน้ากากมาเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฟูบุกิเขาก็รู้ว่าไอเนี่ยมันคือฟูจิวาระเพื่อนรักของฉันคนนี้นี่เองโดยในศึกนั้นก็มีการต่อสู้กันบอกเลยว่าสู้ลำบากมากนะครับเพราะว่าฟูจิวาระเขาใช้แบบ Clear World Clear White Dragon ในการต่อสู้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์เหนือจริงณเวลานั้นนะครับคือแบบว่าไม่มีธาตุมีการเพิ่มพลังโจมตีมาเอาไว้กดดันฟูบุกิได้โดยที่ว่าตัวฟูบุกิเขาก็ใช้ Red Eye เป็นหลักนะครับแล้วก็จะได้เห็นว่าฟูบุกิมีการใช้แบบว่า Red Eye Wyvern อะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จัดว่าเป็นมอนสเตอร์ Red Eye เหมือนกันเนาะเข้าต่อสู้กับฟูจิวาระไปโดยที่ในช่วงท้ายเนี่ยตัวฟูบุกิตอนนั้นนะครับเขาจะใช้การ์ดที่มีชื่อว่า Red Eyes Burn นะครับในการที่จะทำให้ life point ของทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นศูนย์เพราะว่าอันเนี้ยมันคือความมืดในใจของฟูบุกิที่ตอนนั้นช่วยฟูจิวาระไม่ได้งั้นคราวนี้พวกเราก็ไปด้วยกันซะเลยนะแต่ไอ้ด้วยความมืดในจิตใจอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นสิ่งที่ฟูจิวาระเนี่ยต้องการให้ฟูบุกิเห็นว่าเนี่ยคือความมืดในจิตใจของนายนะซึ่งสุดท้าย Red Eye ก็ถูกจัดการไปโดยที่ไม่ได้จบลงด้วยการเสมอแต่กลับเป็นฟูบุกิที่พ่ายแพ้ต่อฟูจิวาระณตอนนั้นไปครับนี่ก็จะเป็นการใช้ Red Eye ทั้งสี่ครั้งของฟูบุกิที่เราได้เห็นกันหลักๆด้วยนะครับในภาคนี้เนาะซึ่งในช่วงที่แบบจะใช้ Red Eyes Burn อย่างเงี้ยนะตัวฟูบุกิก็จะมีมุมแบบว่าขอโทษนะ Red Eye ฉันต้องใช้การ์ดใบนี้เพื่อที่จะช่วยเพื่อนของฉันอ่ะก็จะมีการสื่อสารเล็กๆน้อยๆแบบนั้นกับตัว Red Eye ที่เป็น Ace Monster ของเขามาอย่างยาวนานนั่นเองครับซึ่งการใช้งาน Red Eye ของฟูบุกิทั้งสี่ครั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับดูเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่เป็นเป็นคนละแบบกับโจโนจิครับตอนโจโนจิก็คือแบบว่ามีเป็นฟิวชั่นนู่นฟิวชั่นนี่ใช่ไหมแต่ว่าในของฟูบุกิเน้นพัฒนาร่างมากกว่าครับผมเป็น Red Eye Darkness Dragon เป็น Red Eye Darkness Metal Dragon อะไรแบบนี้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ Red Eye ที่ปรากฏขึ้นมาในภาค Duel Monster แล้วก็ภาค GX นะครับก็เป็นบทบาทหลักๆที่ผมรู้สึกว่าเออก็มีมุมหลายมุมที่น่าสนใจดีนะสำหรับการเป็นมอนสเตอร์ตัวหลักของโจโนจิกับเป็นมอนสเตอร์ตัวหลักของเทนโจอินฟูบุกินั่นเองครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Red Eye Black Dragon ในอนิเมะที่เราได้เห็นกันนี้นะครับชอบบทบาทช่วงไหนชอบบทบาทช่วง Battle City หรือเปล่าที่โจโนจิไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าเป็นการ์ดที่ผลักดันให้โจโนจิอยากพัฒนาตัวเองหรือชอบในศึกการต่อสู้ช่วงคลาสสิกที่สู้ใน Duelist Kingdom อะไรแบบนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ